เป็น Analyst Meeting ของโอสถสภา ก็เราว่าโทนเนี่ยค่อนข้าง neutral นะครับ เอ่อสิ่งแรกที่ผู้บริหารพยายาม address เนี่ยคือเอ่อเรื่องของไตรมาสที่สามก่อนนะครับเอ่อที่มัน soft ลง เอ่อ Q on Q เนี่ยมีเราสรุปว่ามันน่าจะมีประมาณสักสามเหตุผลนะครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการที่มัน soft ลง เอ่อยอดขายที่พม่าเนี่ย soft ลง Q on Q นะครับอันนี้เป็น seasonality ปกติของพม่าอยู่แล้วนะครับก็เรา expect ว่ามันน่าจะค่อยๆฟื้นตัวในไตรมาสไตรมาสที่สี่นะครับ ส่วนเรื่องของเอ่อสิ่งที่มันพิเศษสำหรับปีนี้เนี่ยจะมีสองเรื่องนะครับก็คือเรื่องของน้ำท่วมนะครับที่ในโซนภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับตรงเนี้ยมันทำให้เอ่อ distribution ของโอสถสภาเนี่ยเอ่อมีปัญหานะครับซึ่งตรงเนี้ย มันคิดเป็นประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อ ที ที หรือว่า Traditional Trade ของโอสถสภานะครับเอ่อแล้วก็ตลาดตรงภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยมันคิดเป็นประมาณสักก็เยอะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเอ่อเมื่อเทียบกับเอ่อเมื่อของตลาด Energy Drink นะครับก็เลยทำให้ตัว Market Share ของตัวโอสถสภาในช่วงไตรมาสที่สามเนี่ยเอ่อมัน dip ลงมาประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อส่วนเรื่องพิเศษอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อเรื่องของ destocking ของตัวซีวิตนะครับอันนี้ก็ทางเอ่อ ซีวิตมันจะมีซีวิตตัว หนึ่งพัน มิลลิกรัมที่เพิ่งออกมานะครับอันนี้คือทางร้านค้าหลายๆร้านเนี่ยก็พยายาม destocking ตัวเก่าออกไปให้หมดก่อนนะครับก็เลยทำให้ยอดขายที่เป็นซีวิตเนี่ยมันออกมาค่อนข้าง flat นะครับจากที่มันควรที่จะโตนะครับ ส่วน Look Ahead ไปไตรมาสที่สี่เนี่ยคือทางผู้บริหารก็ expect ในเรื่องของ recovery นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ ฝั่งที่เป็น domestic เองก็ตามเนี่ย situation ของน้ำท่วมก็เริ่มดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อฝั่งของที่เป็น distribution เนี่ยมันก็น่าจะเริ่มเอ่อ ปรับตัวดีขึ้นเหมือนกันน่าจะ lead ไปที่ยอดขายที่ฟื้นตัวนะครับ เอ่อตัวซีวิตเองเนี่ยก็เอ่อ launch มาได้แล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะเห็นการ repeat order กลับเข้ามานะครับ ส่วนนอกเหนือจากเรื่องของในประเทศในส่วนของต่างประเทศเองเนี่ย operation ของพม่าเนี่ยมันก็น่าจะฟื้นตัวตามอ่า seasonality ของมันนะครับในไตรมาสที่สี่นะครับแล้วก็เรื่องพิเศษก็คือเรื่องของมันจะมี one off gain นะครับจากการขายโรงงานพม่านะครับอันนี้หลายคนอาจจะเอ่อสงสัยนิดนึงนะครับเพราะว่าอ้าวมันมี loss มาเมื่อไตรมาสที่สามนะครับแต่ว่าไตรมาสที่สามที่มันเป็น loss เนี่ยมันคือการเอ่อจ่ายคืนหนี้ให้กับทางด้านเอ่อเอ่อ เจ วี ฝั่งนู้นนะครับตรงนี้มันก็เลยเป็นการเอ่อถ้าดูในงบเนี่ยจะเป็นการ write off นะครับแต่ว่าการขายโรงงานจริงๆเนี่ยมันได้เป็น gain นะครับอันนี้เป็น gain ประมาณสักเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทที่เข้ามาในไตรมาสที่เอ่อสี่เอ่อปีนี้นะครับ ส่วนมองไปเป็นปีหน้าเนี่ยคือจริงๆทางโอสถสภาเนี่ยก็ยัง reiterate ตัวแผน ห้า ปีของเขานะครับแผน ห้า ปีของเขาก็คือเขาพยายามที่อยากอยากจะโต ซี เอ จี อาร์ ของรายได้เนี่ยประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อในฝั่งแบ่งเป็นฝั่งของ Domestic ก่อนนะครับ Domestic เนี่ยทางบริษัทมองว่าจะโตประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ drive มาจากอะไรนะครับก็มาจากเรื่องของการออก product ใหม่ ในโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็น High Margin นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Sparkling นะครับที่มีพี่จองฮาแลนด์เป็นเอ่อ Brand Ambassador นะครับแล้วก็ล่าสุดมีการเปิดตัวเอ่อ Brand Ambassador อีกคนหนึ่งก็คือเอ่อ Butter Bear นะครับ เอ่อซึ่งก็จะเป็นก็ซึ่งก็จะ endorse ตัว Calpis Lacto นะครับแล้วก็สินค้าที่เป็นกลุ่ม Baby Mine นะครับ นอกจากนี้ก็อ่า ฝั่งที่เป็น low margin แล้วกันก็คือฝั่งที่เป็นตัวตัวราคา สิบ บาทเนี่ยทางบริษัทก็มีความเน้นย้ำที่อยากจะขยาย distribution ตรงเนี้ยให้มันเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะ limit downside ของตัว market share นะครับเพราะว่าตลาด อ่า energy drink เนี่ยก็ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้าง
อืม
sensitive กับราคานะครับต้องบอกว่าตอนเนี้ยอ่า coverage ของร้านค้าที่ขาย สิบ บาทเนี่ยมันมีแค่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อคนที่ขาย สิบสอง บาทนะครับเขาอยากจะให้ สิบ บาทเนี่ยขึ้น coverage ของร้านค้าเนี่ยขึ้นไปแตะเท่ากับตัว สิบสอง บาทภายในปี สอง ปี นะครับ อันนี้คือฝั่งของในประเทศนะครับฝั่งของต่างประเทศเนี่ยทาง เอ่อบริษัทก็ตั้งเป้าอยากจะโตในต่างประเทศประมาณสัก Double Digit นะครับ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณนะครับต้องบอกว่าในพม่าเนี่ยทางผู้บริหารก็คิดว่า Organic อ่า Growth ของมันเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น Double Digit นะครับส่วนที่เหลือที่มันเป็น on top เนี่ย ก็จะค่อยๆมาจากการ penetrate ประเทศใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเวียดนามหรืออินโดเองนะครับต้องสองบอกว่าสองประเทศเนี้ยอย่างเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่มี market size ของ energy drink เนี่ยใหญ่ที่สุดใน ซี แอล เอ็ม วี นะครับ
อืม
อ่าเวียดนามเนี่ย เมื่อเทียบกับพม่าที่เป็น key market ของโอสถสภาเนี่ย energy drink เขาใหญ่กว่ากว่าพม่าประมาณสักหกเท่านะครับอินโดนีเซียเนี่ยใหญ่กว่าพม่าประมาณสักสองเท่านะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็จะได้เห็นว่าเออมันมันมันมี room ในการเติบโตในต่างประเทศนะครับแล้วก็ เวียดนามเนี่ยจริงๆการที่เขาเข้าไปในตลาดเวียดนามเนี่ยมันคือเอ่อเขาไปเล่นบน segment ที่เป็นพรีเมียมเหมือนกัน นะครับเอ่อไปชนกับพวก Red Bull นะครับสินค้าเป็นกลุ่มที่ เอ่อเป็น sport drink บวก Energy Drink ไปไปในตัวนะครับ อันนี้คือฝั่ง Top Line นะครับฝั่งต้นทุนเองเนี่ยทางปีปีหน้าเนี่ยทางผู้บริหารก็มองว่าอย่างน้อยต้นปีเนี่ย เขาสามารถล็อกราคาได้ถูกลงนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำตาลหรือว่าราคา Pack Mat นะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบาทมันค่อนข้างแข็งนะครับสามสิบสองบาทเขาก็ใช้จังหวะนั้นในการล็อกราคาสำหรับปีหน้าเลยนะครับ
อืม
ส่วนในมุมมองของเรานะครับหลังจากที่เราไป attend ตัว Analyst Meeting มาเนี่ยคือเรามองค่อนข้าง เราเห็นด้วยกับกลยุทธ์ของทางโอสถสภานะครับคือต้องบอกว่าตลาดในประเทศไทยเนี่ยมันโดยเฉพาะตัวราคาสิบบาทเนี่ยเราคิดว่ามัน การแข่งขันค่อนข้างสูง นะครับ Room for growth เนี่ยผมว่าในแง่ของ volume เนี่ยมีน้อย นะครับตลาด Energy Drink ไทยเนี่ย มีการ forecast นะครับว่าจริงๆ volume growth เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยไม่โตนะครับ ซี เอ จี อาร์ ประมาณสักสัก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของ volume นะครับ แต่ว่าตัว drive ของตลาดเนี่ยจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่โอสถสภาแล้วก็ทางคู่แข่งอีกรายหนึ่งเนี่ยเพิ่มราคาเป็นสิบสองบาทเนี่ย ตลาดมีการเติบโต นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า ในแง่ของราคาขายกับกลุ่มพรีเมียมเนี่ยมันคือเอ่อ ตัวตัว driver ของตลาดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นทางโอสถสภาเนี่ยเราเราก็เลยเห็นด้วยกับการที่เขาพยายามเล่น segment นี้นะครับแล้วก็พยายามไปต่างประเทศมากขึ้นนะครับต่างประเทศเนี่ยราคาขายเนี่ยมันอยู่ในโซนที่เรียกว่าประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเมื่อเทียบกับราคาในไทยเนี่ยมันสามารถทำกำไรได้มากกว่า นะครับ ก็ เราเห็นว่ามันมี positive sign มาโดยตลอดนะครับหลังจากหลังจากที่โอสถสภา กลับมาเน้นตัว premiumization มากขึ้นเนี่ยหนึ่งอย่างที่เราเราเล่าไปนะครับ market value เนี่ยมีการเติบโตนะครับและสองเนี่ยคือณปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาด Energy Drink ไทยเนี่ยมันเป็นกลุ่มสิบสองบาทขึ้นไปแล้วนะครับจากที่แต่ก่อนเนี่ยทุกคนอยู่ที่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่มันแค่แค่สิบบาทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงของตลาดในทางที่เราว่าดีขึ้นนะครับ และสุดท้ายนะครับถึงแม้ว่ายอดขายของโอสถสภาเนี่ยมันจะโตใน Single Digit นะครับอาจจะมีการ สูญเสีย Market Share บ้างนะครับแต่ว่าในแง่ของ Margin Expansion เนี่ยเราคิดว่ามันมัน more than offset ตัวยอดขายที่มันโตในหลัก Single Digit นะครับจะเห็นได้ว่ากำไรของตัวโอสถสภาเนี่ยมีการเติบโตมามาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราคิดว่าปีหน้าเนี่ย ในเรื่องของ Core Operation เนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับยอดขายน่าจะดีขึ้นแล้วก็ ต้นทุนดีขึ้นนะเพราะฉะนั้น Margin Expansion เนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สำหรับปีหน้านะครับ ส่วนในขาของที่เป็น Non Operation เองเนี่ยมันก็จะไม่มีพวก Divestment นู่นนี่นั่นมารบกวนแล้วนะครับปีนี้มันมี Divestment ที่ทำให้เกิด Loss ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเลยนะครับปีหน้าตรงเนี้ยจะ หมายถึงทางผู้บริหารก็เน้นย้ำว่าการ Divest เนี่ยสิ้นสุดแล้วในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าปีหน้าเนี่ยมันน่าจะเป็นปีที่ Clean มากขึ้นโตจาก Organic จริงๆนะครับเราก็ยัง Maintain ตัว Outperform นะครับสำหรับตัวโอสถสภานะครับแล้วก็ Target Price อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง บาทนะครับ
โอเค ไมกี้ พี่ถามนิดนึง เอ่อ ถ้าเราดูทรงแบบเนี้ย เอ่อ อันคำถามแรกก่อนเลยนะ ก็คือ พี่ขอมาที่โฟกัสภาพหลักก่อนคือ Market Share นะครับ ใน meeting เนี่ยเขาได้บ่งบอกไว้ว่าในช่วงที่ผ่านมา Market Share ของโอสถสภาอาจจะเบาบางไปบ้าง ซึ่งเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของการเอ่อส่งเอ่อน้ำผลกระทบของเรื่องของตัวน้ำท่วมเนี่ยนะครับกับเรื่องของการแข่งขันเนี่ยจริงๆไมกี้มองไงไมกี้คิดว่าถ้าเอ่อสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มกลับมาเนี่ยโอสถสภามีโอกาส Market Share ที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างไหม
ผมว่ามันเป็น <coughs> สองปัจจัยรวมกันนะครับ คือการแข่งขันเนี่ยมันมันมีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงด้วยแล้วก็ตัว เอ่อแต่ว่าการที่มัน dip ลงไปประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามเนี่ย ผมว่าหลักๆเนี่ยมันคือเรื่องของอ่า distribution ของน้ำท่วมด้วยนะครับเพราะไม่งั้นมันก็ควรที่จะ อ่า dip ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่ามันเพิ่งมาเกิดตอนช่วงน้ำท่วมณปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยยังคิดว่าเอ่อแล้วเนื่องจากโซนภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเนี่ยเป็นจุดที่ยอดขาย เอ่อเป็นจุดแข็งแกร่งของโอโอสถสภานะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเกิดในจุดที่จุดอ่อนเนี่ยมันเกิดในจุดที่แข็งที่สุดของโอสถสภานะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็น hiccup ระยะสั้นของของเอ่อทาง OSP นะครับแล้วก็จากที่ได้ได้อัปเดตมาเนี่ยคือตัวเดือน October เนี่ยก็เริ่มเห็นการเติบโตในแง่ของ year on year แล้วนะครับก็คิดว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยก็น่าจะได้เห็นการฟื้นตัว นะครับแต่ว่าการแข่งขันเองเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เอ่อ คือ hiccup ในเรื่องของน้ำท่วมหรือว่าในเรื่องของซีวิตเองเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ เดี๋ยวมันก็หายไปนะครับเราไม่ได้concern มากนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันยัง last long อยู่เนี่ยมันคือการแข่งขัน นะครับ ตรงเนี้ยเราคิดว่าอย่างที่เราเล่าไปนะครับทางโอสถสภาก็พยายามที่จะหลีกหลีกเลี่ยงการแข่งขัน เอ่อโดยการพยายามที่จะเข้าไปใน High Margin Segment นะครับที่การแข่งขันน้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า
อืม
ไม่ไม่งั้นการแข่งขันมันก็มันมันมีแต่มันมีแต่จะแบบจะ hurt กันเองนะครับถ้าคนหนึ่งไปเล่น High High Margin ทำกำไรให้มันได้ดีกว่านะครับอีกคนหนึ่งก็อาจจะเน้น
อืม
Volume อันเนี้ยมันอาจจะเป็นทางรอดของทาง
ครับ
Industry นะครับแต่ว่าเราก็ prefer เพราะสุดท้ายยังไงอ่ะมันก็อยู่ที่กำไรนะครับเราคิดว่าการที่ขึ้นไปเล่นเอ่อ
อืม
Premium Segment พยายาม educate market ให้มันเพิ่มเติมเนี่ยมันคือ เอ่อพฤติกรรมของ Market Leader นะครับ
โอเค นะครับ ก็นี่คือภาพรวมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เรื่องแรกเรามองว่า Market Share มีโอกาสในการค่อยๆทยอยเริ่มฟื้นกลับมา เรื่องที่สองอย่างที่ไมกี้พูดไปก็คือเรื่อง cost ขาลงที่เป็นธีม anti commodity น่าจะเริ่มเห็นผล เรื่องที่สามกรอบ valuation อยู่ลบสอง standard deviation นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับ พี อี เป๊ะๆและจากราคาปิดตอนนี้เราอยู่ พี อี บริเวณประมาณ สิบแปดจุดหก เท่า ปันผล สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เลยมองว่าอาจจะไม่ได้เป็นหุ้นที่หวือหวา อาจจะไม่ได้เป็นหุ้นที่ V-shape recovery แต่เรามองว่าเป็นหุ้นที่เป็น domestic consumption ที่มีโอกาสฟื้นตัวตามกำลังซื้อนะครับแล้วก็ valuation ก็ดูเหมือนน่าดึงดูดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับวันนี้ขอบคุณทางไมกี้มากครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ